โอ้โห ตอนนี้เรากำลังปลูกดอกไม้ จัดสวนเรากำลังจัดสวนนะคะ บรรยากาศก็ดีดี เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอาพวกนี้ก่อน บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเราปลูกอยู่ตรงข้างน้ำพุหน้าบ้านนี่เอง เออคุณลุงก็เคลียร์พื้นที่ให้โดยการกวาดใบไม้กองไว้เราน่าจะได้ใช้ประโยชน์จากใบไม้แทนมะพร้าวสับด้วยนะคะ แทนมะพร้าวสับด้วยเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยว
อืมนี่ก็
เดี๋ยวป้าจะปลูก
ตัดอันนี้นะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณลุง เดี๋ยวก่อน ปลูกต้นไม้เสร็จก่อน เรื่องตัดแต่งมันจะได้ตัดเยอะเลย ค่อยตัดวันหลังค่ะ วันนี้เราต้องเอาปลูกต้นไม้ให้เสร็จก่อนค่ำนะคะประเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นหง <laughs> ภาษาอีสานวันละค่ำมองเห็นหงแปลว่ามองไม่เห็นนั่นเองนะคะ มันมืดนะคะ เออ โอเค เดี๋ยว กล้วยไม้มาแล้ว เดี๋ยวป้าจะปลูกกล้วยไม้ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ บางทีป้าจะต้องใช้ถุงมือแล้วล่ะนะคะ อืม เพราะว่าจะ จะได้ปลูกหลายๆอย่างอยู่ที่นี้ จะต้องใช้ถุงมือแล้ว เพราะว่าบางอย่างมันก็อาจจะ ไม่ไม่ปลอดภัยนะคะ ถ้ามีน้ำด้วยแบบเช่นพวกกุหลาบอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าใครจะปลูกกุหลาบต้อง แล้วก็โอ้โหแดดไหม้มือจนดำเบิดเนาะเป็นที่พอถึงมือ โอ้โห โดนแดดซะเยอะไปเลยนะเนี่ย ปลูกดอกไม้ รวมต้นคนละกิ่ง ไม่รักจริง จึงจืดจางเหมือนไม้คู่ชม
ร้องมาแต่ละเพลงบ่รู้จักจักเพลง
แลกรักกันไม่เคยไว้วันพลันคำติชม เบื่อรักเหลือคน อ้างดินฟ้า
เอาไปบ่เนี่ยอันนี้ ผัวนี่
เอาเอาไอ้นั่นมาหน่อยถุงขยะ ถุงมาเก็บขยะเลยแม่ชอบเก็บไปพร้อมเลย ไม่ชอบให้มันวุ่นวายเอาถุงมาใส่ขยะเลย
เอามาถุงหนึ่ง อืมเอามาโลด เราจะใส่
อันนี้คุณลุง คุณลุงมาช่วยหน่อยเลย ต้องคุณลุงละ อ่ะมันมันมันแข็งมากตัดเลย มันออกไม่ได้สละกระถางเลยนะเดี๋ยวได้ช่อดอกจะหักอย่าวางลงหลาย
แป๊บหนึ่งเด้อ
เอาอันยาวมาก่อน
แป๊บหนึ่งเข้าไปใน อืม
เอาอันยาวมาก่อนคุณลุง มาซอยแม่จับไว้เนี่ย เพราะว่ามัน อันนี้แหละจับจับไว้มองแม่มันว่างจุด
ระวังระวังดอกเด้อ
ระวังดอกช่วย เดี๋ยวนะ เอาพวกสีเดียวกันนี้ไว้บ้านใน
อืม โอ้
เออจับไว้
อืม
จะไปทางสิ มันจะถูกดอกมันหวาดเสียว
ปลูกอันนี้ก็ปลูกเบิดบ้านตัวนี้
เออ อืมก็ใช่สิต้องช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันร่วมแรงร่วมแรงร่วมใจมิฉะนั้นมันจะไม่สำเร็จมันเยอะ ถือว่าเยอะอยู่นะเนี่ยดีนะเนี่ยที่เราไม่ได้ขุดหลุมทุกอัน เราแค่จัดวางจัดวางเท่านั้นเอง อันนี้คุณลุงมา เอาอันนั้นใส่มานี่คุณลุง
อ่ะ
อืม
มะพร้าวสับมันเอา
นั่นๆบักพร้าวอยู่หันมีอยู่
ถุงนั่น เอาเอามะพร้าวสับใส่ก่อนมันบ่พอเขาก็จะเอาอันนั้นใส่น้ำเพราะว่ามะพร้าวสับนี้จะเป็น <coughs> จะเป็นที่ให้รากอันนี้เกาะ ใบไม้มันแค่เป็นปุ๋ย ใบไม้มันแค่เป็นปุ๋ยแต่ว่า
อืม
เอ่อ
บ่เห็นบักพร้าว
มะพร้าวสับมันจะเป็นให้รากของต้นกล้วยไม้นี้เกาะนะคะ
บ่เอานั่นใส่นำ
ดินข้างล่างเรามันจะไม่ช่วยอะไรนะ
บักพร้าวก็มีแล้วตอน
เออโอ้ยใช่คุณลุง
นั่นน่ะบักพร้าวอยู่ในกระถางนั่น
เอาเอาเอามะพร้าววันนั้นมามาดำด้วยก็ดี
เอาเอาเอามาอันล้อมเอามาล้อมล้อมอันนี้มันมันจั่งสิแข็ง
อันนี้เหลือไว้กูจะเล่นไปใส่กระถางมันเพราะว่ากล้วยไม้มันได้แต่ตอนนี้
อืม
เออเอานี่
เอามะพร้าวสับ
มาใส่ข้างๆมัน
หอมหอม
ใช่มันจะเป็นที่
เออเอาเอาเอาดันไว้ข้างๆเออ
ให้กล้วยไม้รากมันเดินมาเกาะ
หอมไปมัน
มันเดินมาเกาะกระถางที่เป็นอันนี้ได้
จั่งสิอยู่
เอามาอีกคุณลุง
มัน
มันมันมันเดิน
แต่แล้วมัน
รากมันจะเดินมาเกาะ กล้วยไอ้ไม่ใช่มะพร้าวสับแล้วก็กระถางที่เป็นปูนนี้ได้
เออ
อืมแต่ว่า ดินมันไม่ไปหรอกกล้วยไม้เราเอาแค่เป็นรองเท่านั้นดิน
อันนี้
อืมเอาใส่ด้านนี้ด้วยเอามาอีกคุณลุง
นี่
ไม่เอาไอ้มะพร้าวมาอีกกะกาบมะพร้าว
พอแล้วกาบมันพอแล้วเอาหมุนมาใส่
นี่ฉันบอกว่าเอากาบมาเข้ามาทำง่ายเลยกระดานคิดคือ
ไปใส่ใส่อีก
งานเราพวกเขากัน
มันเพิ่งสี่นาที ไม่อยากตัด มันก็อยู่ดีแต่ละเอานะ
ซึ่งมันเนี่ย มันจะต้องให้มันเหมือนคงได้กล้วยไม้ฉะนั้นมันหลุมแล้วนี่ละหนาจะตายก็รอ เพราะว่าตั้งบ่มี
เอาไว้นี้เลยบ่ตั้งไว้นี้เลยบ่ว้าย
โอ๊ย ว่าแล้ว
มันอันนี้มัน
หักเลย
ถืออีหยังล่ะ
หักแล้ว
เออบ่เป็นหยังเอาไว้หั้นมันก็อยู่ได้อยู่แต่มันก็
เดี๋ยวมันเงยขึ้นจักหน่อยนะ
มันหักง่าย
จะเอาไว้นี่เลยไหมมามาเด่น
อ๋อ
เดี๋ยว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
เดี๋ยวไอ้ซอยกันยกแต่ว่าข่อยย้านเด้อ
มันสิหักอีก
เอาไปคุณ
มันบ่ทันได้อยู่
หวาดเสียวย้านหัก
ตั้งไว้โขดหินคุณ
นั่นล่ะว่าสิไปทางพุ่นล่ะแต่ว่า
บ่เอาไปปลูกพู้นเว้ย แต่แรก
แม่นน่าจะไปปลูกพุ่นก็สิเรียก
อืมมันจะย่อไปได้
เอาตูมตาม
มื้อหนึ่งหั้นมันมันหักแล้วหนึ่งหั้นนี่ระวัง
ได้เลย
ระวังเทิงตัวนั้นหักแล้ว
เอาต้นหักแล้วเมื่อกี้นี่
อืม
เพาะโลด
เป็นยังไง
ค่อยค่อยค่ะ
อ่ะ
ระวังหนึ่ง
ค่อยๆเด้อ
สอง สาม <laughs> ว่า
ลุ้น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 
สิฮอดบ่
ลุ้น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 
ตามไป
ลุ้นมากเลย
ก่อนนี่เป็นยังไง
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
อ่ะ
นี่ก่อน
ตอนไหน
นี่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 
เออนี่แหละนี่แหละ
วางก่อนเดี๋ยว
ข้าวคุณท่าน
ต้นต้น
ไม่ใช่คุณลุงไม่ใช่มองนั่งนี่ข้างทางมันสิ
ทางมันต่ำเด้มาถึงมากินมันแหละ
เอานี่ว่างนี่
บ่กินบ่กิน
อย่าเยอะ
อืม
เอ่อเขาสิหันออกเด้เนาะหันออกข้างนี้เนาะคนยางเขามาก็สิได้เห็นเนาะ
เอ้ย ระวัง ไปไปยก
มันมันมันอยู่แหละไหม
อยู่แล้วก็
คือ
เสียมันหันออกมาพี้แม่นบ่
มาเสียนหันออกไปแต่ว่าหัน
มันก็อยู่จั่งซั้น
เอาออก
มานี่ก็ได้หัน
นะ
<coughs> เอาออกจากซอกหินก็ได้
มานี่ก็ได้
แล้วก็จั่งเอาเข้าไปใหม่คันหันได้ล่ะ
เพราะว่าเอาข้างนี้ก็ได้
อือ
พอคนกับยางมานี่น่ะมาล้านเพื่อนเพราะว่าดิฉันคันหันออกไปลืมย่านคนยางมาแล้วชนนะนี่แหละดีแล้วไม่เป็นไร
อืมคือบ่เอาไม้มาค้ำ
เออเอาคำให้นั่นดูคำเราก็มัดไว้เนี่ยเพราะว่าปอบบัดนึง
เสียบ
โอ๊ย ไหม หาง่ายแท้ <laughs>
ข้างหลังข้างหลังค่ะคุณลุงเสียบข้างหลัง
ข้างหลังก่อนติ
เออ แล้วก็มัดไว้เยอะๆพอโยๆนี่เด้อเอาเอาฟางมาอย่าดึงแห้งอีกเด้อออกขาดปัดได้นี่ห้องก็แค่มันอันนี้คือ
ดามไว้ติ
เออดามดาม
เออ เราก็ เขาเจ้าต้องมีอิหยังก็แนวพันพันนะ
เขาบ่ได้เตรียม
เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ
ตะกี้แม่ไม่เห็นแล้วเพราะว่าปลูกหลาย
เราเอาอันนั้นได้อยู่ เอาเทปใสพันได้อยู่
ได้อยู่แต่ว่าตอนนี้ต้องดามไว้ก่อนพอแล้วอย่าดึงแรงอย่าดึงแรงอย่าดึงแรงมันสิเปาะหลุดเลยได้บาดนี่
อืม อือ
เสร็จแล้วพี่น้องอุ้ยยังยังยัง
เหลืออีกสี่
เหลือเอาดินปลูกมาใส่น้อยหนึ่งเอาดินปลูกใส่น้อยหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมื้อหลังก็จังไปเอาปุ๋ยคอกมาใส่นี่คือวิธีการปลูกกล้วยไม้
ใส่มาใส่แต่อันนี้ก็พอ
ฮะ
ใส่แต่บักข้าวปุ๋ยบักข้าวนี่ก็พอมั้งมันมีปุ๋ยมันที่มันสิหากมันบ่แม่นมักดินได้อันกล้วยไม้
หยับออก
เออไม่ไม่ไม่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
มันมีปุ๋ยบ่แห้งล่ะ
แต่ว่าต้องเอาปุ๋ยเม็ดมาใส่นะ
ให้มัน โอเค
ปุ๋ยเม็ดมา